อรุณเบิกฟ้า สาลิกาโบยบิน หยิบลีกคัพร่าเริงสดใส จบเกมแดนเบิร์นเซิง และมีน้ำตาของกิมาไรเอ็ดดี้ฮาวยิ่งใหญ่ บนลุ่มน้ำไทน์ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เรียบร้อย การรอคอยสิ้นสุดลง แชมป์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของนิวคาสเซิลเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่เป็นรองทุกมิติ แต่หัวใจพาชนะได้โจลิงตัน กิมาไรส์ โตนาลีเล่นกันแบบถวายหัวไม่กลัวตาย บทบี้แดนกลางของลิเวอร์พูลที่อ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด บอลสองของลิเวอร์พูลโดนกินเรียบ นิวคาสเซิลเล่นไปตามแผน ซ้อมพิเศษกับฟรีคิกมาสอง week เต็มๆ แดนเบิร์นอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิต เขาสู้มามาก เขาพยายามมาตลอด จากทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต จากโดนปล่อยออกจากอะคาเดมี่ นิ้วกระดันกุดเขามีแค่เก้านิ้ว บทชีวิตที่มันหนักหนา เขาดิ้นรนจนติดทีมชาติอังกฤษในเกมที่สำคัญต่ออาชีพอย่างมากนี้เขามีส่วนร่วมเป็นคนสำคัญของทัพสาลิกาดง ขึ้นโขกประตูนำโคตรยากให้ทีมเล่นง่าย ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก ก่อนที่จบเกมเซิงกันกระจุยกระจายไม่มีกักอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออิซักความคมของเขามันเหนือชั้น เขาคือคนที่แฟนบอลนิวคาสเซิลเริ่มลังเลแล้วว่าอยากให้ย้ายทีมไหมเพราะถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเป็นสถิติบางอย่างแน่นอน ทุกคนในชุดขาวดำเต็มไปด้วยแรงกระหายเลยสามารถยันผู้เล่นของลิเวอร์พูลได้จนจบเกม นี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของลิเวอร์พูลทุกเกมในช่วงนี้คือนัดชิง ซึ่งชล็อตก็แจ้งให้ทุกคนทราบแล้วว่ามันเริ่มตั้งแต่เกมกับเซาท์แฮมป์ตันลากมายังเปแอสเชที่เป็นเกมอันเหนื่อยยากปหลุยเอลิเก้ทำกันบ้านมาอย่างดีเยี่ยม การที่ลิเวอร์พูลพลาดท่าให้เปแอสเชในบ้าน นั่นส่งผลถึงขวัญกำลังใจ เกมไปเข้าทางเปแอสเชทั้งหมด โมซาลาถูกฟีดโดยนูโน่เมนเดสที่เหนียวเคี้ยวไม่เข้า รับประทานยากจริงๆ นูนเยสอยู่ในภาวะเปราะบาง เขาโดนกดดันสารพัดลูกยิงตัดสินที่จุดโทษเขาก็ทำพลาดซึ่งก็น่าคิดว่าถ้าลูกนั้นเข้าขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น และความมหัศจรรย์หน้าเส้นของดอนนารุม่าที่อย่างกับเอาซุงมาขวางทำให้ยากที่จะให้เกิดขึ้นได้ เกมรับของลิเวอร์พูลรวมถึงแผงกลาง เริ่มสะท้อนปัญหาออกมาให้เห็นชัดขึ้น การสื่อสารที่คลุมเครือและสตามิน่าที่ลดน้อยลงไป เร่งยังไงก็ไม่ขึ้น ตัวสำรองถูกมองข้ามหรือเปล่า หลังเกมกับเปแอสเชประเด็นเรื่องต่อสัญญากับสามแกนนำถูกชงเข้มๆอีกครั้ง เทนเจ็บแต่ประเด็นกับเรอัลมาดริดนั้นกลับมาอีกแล้ว ฟานไดสามารถเชื่อได้ไหมว่าเขาก็คิดถึงอนาคต ส่วนซาร่าหลังเกมกับเปแอสเชภาษากายของเขายังเงียบงัน เกมนั้นเขามีน้ำตา บ้างก็ว่าการลุ้นบัลลงดอร์ของเขานั้นมันสิ้นสุดลงแล้ว ทำผลงานระดับท็อปของโลกในเกมลีกมาทั้งซีซั่น แต่พอร่วงรอบน็อกเอาท์ ucl แล้ว โอกาสเลยริบหรี่เพราะซีซั่นนี้ไม่มีบอลระดับชาติมา boost คะแนน สัญญาของสามคนนี้ยังไม่ชัดเจน ในบางมุมก็เชื่อได้ว่ามันรบกวนสมาธิการเล่นไม่มากก็น้อย ยังดีที่เคซ่าลงมาล้วงสกอร์ได้แบบเหนือชั้น เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าคาดของเคียซ่ายังจัดจ้านประมาทไม่ได้ แม้การแพ้ในนัดนี้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง แต่มันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากของลิเวอร์พูลลีกปิดไปสิบกว่าวัน สติต้องถูกเรียกกลับคืนมาทั้งหมดเพราะพวกเขาจะต้องกลับมาเซิงแข่งกันต่อกับเกมที่ไม่ว่าจะมาวันไหนก็เดือดปุดๆนั่นคือเกมเมอร์ซี่ไซด์กับเอเวอร์ตันในวันที่สองเมษายนลิเวอร์พูลทำได้ดีสุดๆในช่วงต้นซีซั่นพวกเขาเล่นกันเหมือนเครื่องจักรเคมีในทีมสุดยอดมีแต่ความ happy ร่าเริงซึ่งส่งผลให้ฟอร์มบอลในสนามร้อนเป็นเพลิงไฟแต่เส้นทางสายนี้มันทรหดนักมันต้องการอะไรที่มากกว่านี้เพื่อที่จะประคองฟอร์มมันสุดยอดไปได้ตลอดพวกเขาเคยได้ลุ้นทุกแชมป์ตั้งแต่ เอฟ เอ คัพทางบอลยุโรปเขาก็สว่างสดใสพอนำห่างนำขาดและไม่ประมาทไม่ว่าจะเจอกับสโมสรใหญ่ขนาดไหนมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ลิเวอร์พูลตบหมดไม่สนลูกใครแต่เกมกับเปแอสเชในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เผาผลาญพวกเขาไปเยอะเหลือเกินจังหวะก็ดันไม่ดีที่ต้องมาพบกับเปแอสเชชุดนี้ตั้งแต่เช้าพอพวกเขาเป็นทีมที่ระมัดระวังมากขึ้นความพ่ายแพ้นั้นดับความหวังในถ้วยใหญ่ที่สุดของยุโรปไปแบบต้องจำใจยอมเหลือลีกคัพที่พวกเขาต้องจับให้ได้เพื่อเป็นกำลังใจในนัดที่เหลือความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจอาจจะส่งผลพวกเขาแพ้จนได้เอาละแชมป์ลีกยังอยู่ในเส้นทางปล่อยวางบ้างก็จะไม่ตึงเกินไปอย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลก็สมควรได้เครดิตในเกมนี้อย่างที่สุดครับกองเชียร์มากันแบบทะลุหลัก สามหมื่น up พวกเขาชูผ้าพันคอสะบัดมันประกาศทั้งเกมว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างทีมคุณเล่นอยากชิมความสำเร็จกันมากเหลือเกินพอๆกันกับชาวเมืองบอลวิ่งเข้าใส่ฟัดได้หมดเล่นโคตรสดสมควรได้แชมป์ขอแสดงความยินดีกับนิวคาสเซิลครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของนิวคาสเซิลจากที่เฉียวไปเฉียวมาล้มแล้วลุกลุกแล้วล้มมาหลายทศวรรษพวกเขาเคยเป็นทีมที่ใจถึงเกมรับเสียได้ก็เสียไปเดี๋ยวกูเอาคืนทบต้นทบดอกจากเกมรุกเล่นกันแบบเปิดหน้าแลกจนเป็น character ของทีมพวกเขาเคยตกชั้นพวกเขาต้องจมอยู่กับความอึดอัดทางเศรษฐกิจการเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีแชมป์นี้สำหรับชาวเมืองนิวคาสเซิลแล้วมันยิ่งกว่าความสำเร็จแชมป์นี้มันมีคุณค่าทางจิตใจอย่างมากเลยล่ะครับสโมสรที่คนในเมืองร่วมกันเชียร์งานนี้ปิดเมืองฉลองกันได้เลยฟุตบอลให้ทุกรสชาติทั้งความเจ็บปวดความหดหู่มันทำให้ความรักนั้นไร้ขอบเขตไม่จำกัดแค่ต้องเกิดขึ้นระหว่างชายหญิงมันทำให้การรอคอยที่ยาวนานคือรสขมแต่เมื่อวันนั้นมาถึงรสชาติของชัยชนะที่ทำให้หัวใจเต้นแรงมือไม้สั่นโดยไม่รู้ตัวและมันทำให้น้ำตานั้นถูกแปลออกมาได้หลายความหมายมากกว่าเสียใจนี่แหละครับคือเหตุผลที่พวกเรารักฟุตบอลยังไงล่ะครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ